หุ้นลวกๆวันนี้ Celestica ตัวย่อ ซี แอล เอส ตัว Celestica นะครับ เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจอยู่ในกลุ่ม Electronic Manufacturing Service ก็คือเป็นการรับจ้างผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ประกอบแผงวงจรสำหรับคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง แล้วก็พวกอุปกรณ์เน็ตเวิร์ก นอกจากนี้นะครับก็ยังทำการทดสอบผลิตภัณฑ์ฮาร์ดแวร์ให้กับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลกด้วย โดยมีโรงงานอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งก็ถือเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของบริษัทด้วยเช่นกัน รายได้หลักของบริษัทนะครับมาจาก สอง กลุ่มธุรกิจด้วยกัน กลุ่มแรกเป็นธุรกิจที่ให้บริการกับลูกค้าในกลุ่มด้านการสื่อสารข้อมูลนะครับ เป็นพวก Data Communication แล้วก็อุปกรณ์ในการจัดเก็บข้อมูลพวก Data Storage ส่วนกลุ่มที่สองนะครับ เป็นการให้บริการลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง เช่น พวกอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ อุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ นอกจากนั้นก็ยังมีลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มอุปกรณ์การแพทย์ด้วยครับ จุดเด่นของ CLS ก็คือมีการเติบโตตามกระแสของ AI ตัว CLS ได้รับประโยชน์โดยตรงจากการเติบโตของ AI และ Cloud Computing เนื่องจากเป็นผู้ผลิตและประกอบฮาร์ดแวร์ที่สำคัญให้กับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลกนะครับ อีกทั้งบริษัทเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้ารายใหญ่ในหลายอุตสาหกรรม ทำให้มีคำสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นอกจากจะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ารายใหญ่แล้ว ตัวบริษัทเองก็มีความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยี มีความสามารถในการผลิตและประกอบวงจรที่มีความซับซ้อนสูง ซึ่งก็ถือเป็นข้อได้เปรียบในการแข่งขันที่สำคัญด้วยเช่นกันครับ ในแง่ของความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงของ CLS ก็คือ การพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ รายได้ของบริษัทมีการกระจุกตัวอยู่ในลูกค้ารายใหญ่ ซึ่งหากลูกค้ารายสำคัญลดคำสั่งซื้อก็อาจจะส่งผลกระทบต่อรายได้เช่นกัน ความเสี่ยงในข้อที่สองนะครับก็คือการแข่งขันภายในอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มีการแข่งขันกันสูงมากในด้านราคา ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่ออัตรากำไรของบริษัทได้เช่นกัน คู่แข่งในอุตสาหกรรมมีใครบ้าง คู่แข่งของ CLS นะครับก็จะมี Flex มี Jabil มี Benchmark Electronics แล้วก็ Sanmina Corporation ครับสำหรับอัตราผลตอบแทนเปรียบเทียบกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ
ผลตอบแทน หนึ่ง ปีย้อนหลัง CLS ทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำได้ ยี่สิบจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทน สาม ปีย้อนหลัง CLS ทำได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำได้ สี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทน ห้า ปีย้อนหลัง CLS ทำได้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำได้ หกสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าตัว Celestica เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ เราสรุปแบบลวกๆมาให้แล้วนะครับสำหรับหุ้น Celestica หรือ CLS ถ้าสนใจอย่าลืมเอาไปศึกษาทำการบ้านต่อกันด้วยนะครับ